เฮ้ยเหนื่อย ช่วงนี้ทำอะไรดีวะ เล่นเกมก็เบื่อ
When's the last time you gave your auntie a foot rub, boy?
บ่นอะไรครับ
These corns ain't never bit nobody.
อะคุยคนเดียวโอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห ใส่หน้ากากเท่าไหร่ครับเนี่ยหน้ากากคุณเนี่ยต่อยได้ไหมวะ <laughs> ใครไปได้แม่ละ แม่สวัสดีครับแม่แม่ทำอะไรครับ แม่พอกหน้าอยู่โอ้ยลูกลูกจ๋าแม่กำลังพอกหน้าอยู่ลูกอย่ามากวนลูกต้อง ใช้สมาธิ
I'm so stressed out you interrupted my menopause.
มึงเสือกกูเลยไอ้แซด <laughs> โอ้โอ้แม่ครับผมขอโทษครับที่ผมเสือกครับผมโอเคครับผมผมผมไม่อยากอยู่แล้วครับแม่แม่ผมไม่ไปนะครับผม ไม่ไปนะครับเดี๋ยวผมไปช้อปปิ้งก่อนนะครับเอออะไรของมึงเออโอเคครับอย่าไปทำตามอย่าไปพูดตามแม่นะครับว่าแม่พูดน่าพูดจาไม่ดีมาว่าแม่ผมนะครับ เฮ้ยโอ้โหนี่คือรถเรา รถเราก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ไหม แต่มันก็เหมาะกับเราดูรถทะเบียนฮะเซนเซอร์ดีไหมเนี่ยทะเบียนอะไร เอฟ ซี หนึ่งเก้าแปดแปดโอ้โห นี่นี่นี่รถนี่รถหรูนี่หว่า รถหลายหลายกี่ปีวะเนี่ย โอ้รุ่นอะไรอ่ะโอ้ อ่ารุ่นรุ่นอะไรกะโหลกควายเหรอ <laughs> รุ่นกะโหลกควาย โอเคครับช่างมันเถอะ อ่าเราไปวิ่งเล่นกันเถอะฮะออกกำลังกายครับช่วงนี้อ้วนนะครับโอ้ไม่เชื่อดูฮะดูยังไงดีฮะดูดูครับหัวล้านเลยฮะไปเพิ่งไปบวชมาครับ มาครับ เพิ่งไปบวชมาฮะไปโดตังมาด้วยฮะตอนเล่น <laughs> ไปจิกก็สองร้อยมาโอ้สวัสดียายทำอะไรอ่ะอ๋อพอดีฉันกินขนมปังอยู่น้ำขนมปังเลยครับ คุณยายเออ ทำไมชอบหาเรื่องเหรอโอ้ผมผมไม่ได้หาเรื่องครับผมแค่มาดูเฉยๆครับว่ายายกินอะไรครับอ๋อยายกินขี้อ่ะโอ้โหรูปร่างเหมือนขี้จริงๆด้วยฮะใช่โดนัทอยากกินไหมล่ะโอ้ผมไม่ชอบผมไม่ชอบครับผมไม่ชอบทำไม ยายใส่หมวกสวยจังเลยครับลายเอาซะแบบลายวูบวับวูบวับเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> เหมือนผึ้งเลยครับยายอ๋อ อ้าว
Hey, I'm homeless.
ใช่กูไม่มีบ้านนะไอสัตว์เอาฮะ อะไรนะครับยายอ๋อเอาไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่เป็นไร ยายยายทำเออเออเออยายโอ้เอ้ายายแป๊บนึง ยาย ยาย <laughs> เมื่อกี้
Hey, <laughs> you're trying to feel my tits.
เออ อ๋อ เอออะ ฮะยายเป็นอะไรฮะ ผมตกใจตรงที่ยายใส่ใส่ไอ้อะไรคาราบาวแดงหรือยายเออใช่เดี๋ยวหลาน
What's up, Franklin?
กูเป็น เอฟซี
Well,
เอากูวิ่งหนีมึงแล้วกัน
la-di-da.
เอ้ายายไปไหน
Didn't I tell you?
<laughs> ยายไปไหนอะยายไปไหนยาย คุยกันดีๆก่อนเนอะอ้าวยายสลบแล้วผมแค่สะกิดเองยาย โอ้โหนี่ลูกสะกิดเหรอเนี่ยถ้าลูกไม่สะกิดลูกขนาดไหนโอ้โหผมถีบเลยยายเอาบิ๊กไซมายิงเลยยายโอ้โห ยายขอนอนดีกว่าโอ้โหยายไม่นอนดีๆหรือยายโอ้โหยายเขาสลบนะครับ ยายเขาได้จะกินไอ้ขี้เมื่อกี้เนี่ยจนเหม็นตายครับ <laughs> <laughs> อุ้ยอุ้ยคุณขับรถอะไรของคุณเนี่ยวันนี้โอ้โหเมื่อกี้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย นี่มันพี่ พี่อะไรเนี่ย นี่มันพี่นั่นนี่หว่า พี่อะไรวะจำไม่ได้แล้ว อ๋ออ๋อ มึงชกกูซะแรงเลย โอ้โอ้ใจเย็นฮะ ใจเย็น ใจเย็น โอ้พี่ พี่อะไรวะ พี่อะไรวะ กูจำไม่ได้ละ พี่คนดังๆที่เป็นเกย์อะ โอ้กูจำไม่ได้ พี่เหมือนมากเลยอะไม่เชื่อเนาะเอาใส่รูปมาเลย โคตรเหมือนเลยว่ะ โอ้โหอ้าวชกผมแล้วหนีเหรอเออฮะชกผมแล้วหนีเหรอ ฮะ เอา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 ขับรถดีๆสิครับ หน้าพี่เหมือนใครวะจำไม่ได้แล้ว เอาเอาเอาคนนั้นเขาขับรถไม่ดีครับรีบไปจับเลยครับคุณตำรวจคุณตำรวจมาจับผมทำไมโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่แล้วจำชื่อไม่ได้วะ จนก็สกูเบอร์เลยหัวล้านอยู่เนี่ย จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรวะ เอ้ย พี่อะไรวะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยฮะโอ้สงสาร ผม เอฟ ซี พี่ครับ ผมก็เลยตัดหัวโล้นเนี่ย จำชื่อไม่ได้โอ้ไม่น่าตายตรงนี้เลยพี่กูไปแล้วเอาเอาผมขอโทษครับวิ่งหนีดีกว่าตำรวจมาแล้ว เอา โอ้โหเขาอุตส่าห์ทำความดีครับสงสัยคิดความเร็วในใจแล้วโดนตายโดนฟ้าลงโทษโอ้โหไม่น่าเลย นะ ใครด่านะ <laughs> บ๊ายบายครับคุณตำรวจโอ้ไม่ชอบแล้ว เออ เออเออเออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะเติมอะไรโอ้โหสองดาวโอ้ต่อยพี่ตูนไม่ใช่ดิชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละ พี่โตเหรอเออพี่โตเออจำชื่อได้ <laughs> พี่โตพี่โตเออพี่โตเหมือนพี่โตจริงๆวะ เออฮะ โอ้โหวิ่งมาเจอตำรวจดักทางเลยฮะ โอ้ขับแบบเร็วฮะเออโอ้โหรถพังไม่โอ้ my god เลยเหรอ โอ้โห โอ้โอ้โหนี่คุณแบบ อะอะไรนะ อะไรนะอ่ะหาเรื่องเหรอฮะโอ้โหเสียงเจ้าใหญ่มากเลยอ่าเสียงข้าใหญ่อยู่แล้วอืม โอ้ไม่นะ อะไรนะพูดเหมือนเกย์เลยเสียงเหมือนเกย์อืมตบเกียนแตกหัวล้านเหมือนกูเลยฮะมึงเลียนแบบกูเหรอ เออ <laughs> เออเพิ่งไปบวชมาหมดเกมหมดกรรมแล้วล่ะนะครับ มาอะไรอะไรอะไรยิงเหรอโอ้ยิงเฉียดหน้าเลยเออ โอ้โหกูตายแล้วล่ะโอ้ เออโอ้โหมึงเหยียบกูโอ้ซะกูเจ็บเลยเออ ตอนนี้กำลังนั่งสมาธิครับ ลืมตาขึ้นมา ตายแล้วฟื้นอยู่โรงพยาบาลโอ้โห มันสุดยอดจริงๆครับ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก <laughs> อะไร เฮ้ย ไงเพื่อน อะไรอะอะไรอะอะไรล่ะ กูเพื่อนมึงเลยครับฮะหัวล้านเหมือนกูเลยนะ ดำก็ดำเหมือน กูโอ้ เจ็บหน้าดูแม่ง อุ้ยเจ็บเจ็บ เอาเอาคุณคุณหมอครับมามาบอกเขามารักษาเขาหน่อยครับเขาเป็นลมแดดครับอยู่ผมเดินสะดุดเท้าเขาเขาสะดุดเท้าผมแล้วเขาเป็นลมแดดเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับเอาแล้วรอยที่มันเป็นรอยบุบเนี่ยคืออะไรฮะอ๋อผมไม่รู้เหมือนกันครับเขาน่าจะกระแทกพื้นนะครับแล้วมันบุบตรงตรงเก้าอี้นะฮะเห็นเลือดไหมครับไม่เห็นอ่ะโอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอยู่ดีเขาก็แบบ สะดุดล้มฮะโอ้โหรู้สึกว่าตรงเป้าเขาจะมีรอยช้ำนะครับอ้าวคุณดูได้ไงครับโอ้โหผมมีตาทิพย์เพราะผมไปส่องสาวอยู่แล้วครับอ้าวคุณตำรวจครับเอาเอาโอ้โหคุณตำรวจมีป้องกันเนี่ยไหวพริบดีนะฮะไหวพริบดีเหรอ ดีเหรอเออเออเออ โอ้โหคุณตำรวจอ๋อไม่ใช่คุณตำรวจนี่คุณพยาบาล <laughs> พยาบาล <laughs> ไม่ใช่พยาบาลอืมอะไรครับนั่งดีๆสิครับโอ้โหเออเออนอนไปกับเขาอยากนอนไปเขาเหรอครับ อ่าคุณหมอครับเขาอยู่ดีๆเขาก็เป็นลมแดดครับสงสัยเขากลัวเลือดฮะอ๋อเดี๋ยวผมไปดูครับใช่ครับไปดูเลยครับ เขาเป็นอะไรไม่รู้ครับอยู่ดีเขาก็เป็นลมแดดนะรู้สึกว่าเขาจะมีรอยช้ำนะครับใช่เลยครับเขามีรอยช้ำครับผมก็มีรอยช้ำเหมือนกันครับนี่ดูผมหัวผมเนี่ย ไอ้ <laughs> เหี้ยดำชิบหายเหมือนมีผมแบบตัดผมแบบตัดผมแหกมาตำรวจแม่งก็ เอ้ามึงเป็นคนร้ายนี่วะไปจับมันเร็วๆโอ้ผมขอโทษครับผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจครับผมผมแค่ผมก็จะช่วยเขานะครับเอาคุณตำรวจจะจับผมเลยครับตำรวจจะจับผมเลยผมไม่ใช่คนร้ายครับ โอ้โห โอ้ผม โอ้โหคุณตำรวจใจเย็น ตำรวจด่าผมเลยอ่ะโอ้โห ตำรวจตำรวจ <laughs> ตำรวจอยา โอ้โหอ่าจับผมไม่ได้หรอกตำรวจ จะหลอจะหลบในลอดช่องเนี่ยอืมโอ้โหยิงผมเลยเหรอโอ้โหยิงผมเลยเหรอโอ้โหโอ้โหตำรวจใจเย็นฮะ คุณตำรวจใจเย็นโอ้โหยิงเลยยิงเลยคุณตำรวจโอ้โหอะไรวะผมแค่ไปชกเขาเอง เอาผมพูดความจริงเหรอเนี่ยผมไม่ได้พูดความจริงผมแค่พูดเล่นเออเอาเหรอไปจับมัน จับมันโอ้โหขับรถไม่ดีเลยอ่ะโอ้โหเอา <laughs> โดนเหมือนกันนี่หว่า โอ้ fuck you เลยเหรอโอ้โห ใจเย็นครับคุณตำรวจ คุณตำรวจต้องใจเย็นๆครับ ทำไมไม่เหมือนตำรวจไทยไว้แม่งใจเย็นๆ ผมล้อเล่นครับคุณตำรวจผมล้อเล่น เอ้ยตำรวจไทยดีดีดีครับจับโจรดีมากโอ้โห แอคชั่นดีมาก จับกูได้หรือเปล่า ยอ slow motion อือชนกำแพงไปหนึ่งดอกแล้วชน กำแพงไปสองดอกเอา ผมขอโทษครับผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ ผมหนีอย่างเดียวครับแล้ว แล้วมึงจะไปไหนอ๋อผมไม่บอกครับบอกก็โง่สิครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับ เอาไม่เสียงเจ้าเด็กจังแสดงว่า เจ้าคือ ผมไม่ได้คือ ผมไม่โอ้ผมขอโทษที่ผมชนไปครับ โอ้โอ้ผมขอโทษครับ ผมจำเป็นต้องหนีครับเพราะผมกลัวตำรวจครับ โอ้ผมกลัวตำรวจเจ้าไม่ใช่โจรแล้วเจ้าจะกลัวทำไมครับผมไม่รู้เหมือนกันครับ ผมกลัวครับเวลาแบบวี่โบวี่โบใส่ผมแล้วผมอยากหนีครับ มัน <laughs> เป็นสัญชาตญาณครับ มาถ้าเกิดมึงหนีกูจะจับมึงต่อไป เออผมขอโทษครับ ผมผิดไปแล้วครับโอ้ผมผิดไปแล้วครับหน้าผมยังเด็กอยู่ครับ <laughs> หน้ายังเด็กอยู่ครับ บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับ เออจับผมเลยจับผมเลยจะหนีพ้นไหมเนาะ อืออือโอ้โอ้โอ้รถรถผมบุบแล้วครับ โอ้เอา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  ตอนนี้ตำรวจมองเราไม่เห็นแล้ว มองเราไม่เห็นเราต้องรีบวิ่งเราต้องรีบวิ่ง ตรงนี้ตรงนี้รีบหนีรีบหนี ตำรวจอย่าเพิ่งหยิบ <laughs> ตำรวจครับใจเย็นครับ ชิบหายละโอ้ย ตำรวจมองไม่เห็นครับตอนนี้กำลังสำรวจครับ สำรวจว่าเราอยู่ไหนครับ ไม่เป็นไรครับเรามีสูตรครับ ชิบหายละเจอเราแล้วฮะชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้วตำรวจครับอย่าเพิ่งจับผม ตำรวจ อืมอืมตำรวจนะตำรวจ นะตำรวจตัวตัวย อ๋อฮะผมว่าอะไรเงี้ยอ๋อผมว่าตำรวจสวยจังครับ อ๋อผมไม่ได้ว่าตำรวจครับตำรวจฟังผิดแล้วคุณตำรวจหูชาหรือเปล่าครับอาจจะฟังผิดก็ได้เอออาจจะใช่ใช่ครับไหมครับใช่ไหมครับเออโอ้โหเหยียบอะไรวะเมื่อกี้กูเหยียบอะไร What the fuck เหยียบอะไรวะแผลกเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมฮะ เสียงอะไรวะ เหยียบแมวเหรอขอโทษแมวผมชอบแมวจะตายอ่ะโอ้โหถึงหน้าจะโหดแต่ผมก็ชอบแมวนะไหนบอกหน้าเบรกไงอ๋อผมผมพูดผิดนะผมพูดผิดโอ้โหนี่ปีนได้ไงเนี่ย <laughs> คุณครับคุณครับคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อมีอะไรให้ช่วยฮะอ๋อผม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 ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่มีอ๋อจะไม่มีผมใช่ไหมใช่ครับใช่ครับเออผมเออเราเราเสียงอะไรเนี่ยมีโบมีโบครับมาจับผมแล้วครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย โอ้โอ้อีกจะเป็นโจรอีกวะยังว่าหน้าตาไม่เด็กน่าจะเป็นโจร ขอโทษครับผมหนียังไงเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยคนนี้ยังไงดี อย่าเพิ่งยิงผมครับผมไม่ผมไม่ผิดผมไม่ผิด ผมไม่ผิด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 ผมไม่ใช่โจรผมไม่ใช่โจร ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้โหนี่แก๊งเหลืองนี่มาสายเหลือง <laughs> เสือไอ้สายเหลืองกูขโมยรถได้ไหมเนี่ย เออผมขโมยรถได้ไหมไม่ได้หรอกมั้งดูท่าน่าจะไม่ได้ โอ้โห ตำรวจมาจับแล้วตำรวจจับแก๊งนั้นเลยครับเขาเป็นหัวหน้าเขาเป็นลูกเขาเป็นหัวหน้าผมครับเกือบพูดว่าลูกน้องเลย โอ้โอ้โอ้ใจเย็นครับใจเย็น โอ้โอ้นี่เป็นโจร รีบเลยรีบเลยไปเลยฮะไปไปจุ๊บจุ๊บขอบคุณมากครับ มึงเอารถกูมานี่ผมกำลังหนี ไอ้เหี้ยโอ้โหเจอเสาชนเสาอันที่มันแข็งแข็งอยู่โอเค อ๋อผมขอโทษครับที่ผมไม่ได้หาเรื่องครับผมชนเฉยๆครับนี่มันรถพ่อกูเอาผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับ <laughs> ผมขอโทษผมไม่อยู่แล้วฮะไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่แล้ว เออหลบไหนดีหลบไหนดีโอ้ ชนพ่อใครแล้วเนี่ยผมขอโทษครับ เอ้าหนีได้ว่ะเอ้า โหคุณตำรวจไปหาโจรใหม่ละจับกูไม่ได้ใช่ไหมโอ้ไม่ได้คุณ คุณคือใครครับเนี่ย ช่วยลุงหน่อย ลุงจะตายแล้วเออเออเออลุงครับ ลุงครับ ลุงไม่น่าเลย ลุงไม่น่าตายเลยเออเออเออแกชนฉันทำไม ผมไม่ได้ชนลุงนะครับเออแล้วก็ชนผมนี่แหละครับเอา เดี๋ยวกูจะลอกมึง กูจะเข้าไปในฝันมึงโอเคครับตายซะมึง เออเออเออโอเคครับ เออคุณคุณช่วยคุณช่วยเขาหน่อยครับเขาเป็นลมแดดครับอ๋อเดี๋ยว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 คุณ เดี๋ยวคุณหมอตรวจสอบก่อนนะครับอย่าเพิ่งมาลุมนะครับได้ครับได้ครับดูเลยครับดูเลยครับเออ
Man, what a disaster.
ไม่น่าเลยไอสัตว์เอ้ยตายละ
Oh, City of Saints?
โอ้ไม่นะรุนแรง จริงๆ
More like City of Death.
เดี๋ยวฉันจะเช็คก็ตายแล้วสินะ โอ้ไม่นะคุณตำรวจ คุณต้องช่วยเขานะ โอ้ผมช่วยคุณไม่ได้แล้วครับ เอ่อหมายถึงช่วยเขาครับไม่ได้ช่วยผมเออผมก็ช่วยเขาไม่ได้เหมือนกันครับเพราะเขาบาดเจ็บสาหัสมาก ครับ
Mom's right. I should move to Vice City.
กระดูกร้าวครับ กระดูกร้าวเลยครับกระดูกร้าวหลายท่อนเลยครับผมไม่สามารถรักษาได้ครับโอ้โหหลายท่อนเลยเลยครับมีรอยตีนคุณด้วยครับผมผมก็เลยไม่จับคุณก็ยังดีเท่าไหร่เลยครับโอเคครับเอองั้นงั้น
So you hard, huh?
งั้นเจอกันครับบ๊ายบายครับเจอกัน
Piece of shit.
<laughs> เฮ้ยเจ้าเป็นใครเนี่ย โอ้ผมขอโทษครับ
I'm sick of you, maniac.
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ หลบในนี่จะพ้นไหมวะ
Oh, you're gonna be sorry.
เข้ามาสิครับเข้ามาสิครับ เข้ามาสิครับ
Jackass.
อ้าวเอาไงอะฮะเอาไงอะ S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  โอ้โหเป็นเหล็กไหลวะเนี่ย อ้าวเอาเจ็บเจ็บอ่าเป็นลมแดดอ่าถึงไม่มีแดด โอ้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายครับผมไม่ได้ช่วยผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับผมแค่ผมแค่ตอบบีบสีไว้เขาเฉยๆครับ
Bitch ass bullshit.
พูดอะไรวะแปลไม่ออกบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่ออีกก็สามารถกด subscribe นะครับกดติดตามได้เลยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนดูด้วยนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ หัวร้อนโอ้โห หัวล้าน หัวล้านเท่าประจันเลย <laughs> ไอ้เหี้ยกูต้องเคลียร์กับพ่อกูอีกอะอ่าพ่อกูเป็นตำรวจด้วยอะ ไอชิบหาย